เจอแล้วโครงการน้ำไม่ท่วมในขอนแก่น โครงการโฮเมล์โล่ อยู่สุข เข้าออกได้หลายเส้นทาง มิตรภาพศิลาและโกธาใกล้แหล่ง shopping mall ไม่ว่าจะเป็นโลตัสเอ็กต้าโนนม่วง เซเว่น ซีเจ และตลาดหนองกุงนะคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นแบบบ้าน ESTEO โทนสีเข้มสุดเท่ ใครชอบบ้านที่เป็นส่วนตัว โครงการเน้นความ p r i v a t ให้ลูกบ้านทำประตูโครงการที่สูงมากๆ และมีกำแพงบ้านให้ทุกหลัง ไปทัวร์ข้างในตัวบ้านกัน ออกแบบโซนได้ตามใจชอบของลูกบ้าน ไม่ว่าจะเป็น living room จัดมุมได้ดีมากๆ เพราะแสงเข้าถึงได้สวย จะ built-in โต๊ะทำงานเพิ่มเข้าไป ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆ
โซนกินข้าวสามารถ built-in เคาน์เตอร์บาร์เพิ่มเข้าไปได้นะคะ
เป็นการดีไซน์ที่ทันสมัยสุดๆ ชั้นล่างมีห้องเก็บของมาให้ ห้องน้ำเป็นสุขภัณฑ์ของโมเกนได้มาตรฐาน ดีไซน์ทันสมัย ในส่วนของห้องครัวเป็นครัวไทยด้านนอก ลดกลิ่นอับกลิ่นอาหารเข้ามาในตัวบ้าน ขอบประตูหน้าต่างโครงการเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงจากทอเทม แบรนด์ชั้นนำระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น ฝนตกน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนค่ะ และดูจากกระจกที่เยอะ แต่บอกเลยว่าบ้านไม่ร้อนเลย เพราะโครงการใช้กระจกตัดแสงทั้งหลัง ใส่ใจลูกบ้านสุดๆ มาดู master bedroom บอกเลยพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆ จะตกแต่ง built-in อะไรเพิ่มได้เต็มที่ และมีห้องน้ำในตัว ไปต่อที่ห้องนอนเล็กที่สุดในบ้าน แต่ก็ยังกว้างอยู่ ดูเลยให้พื้นที่มาเยอะขนาดไหน และมีห้องน้ำในตัวเชื่อมกันกับอีกห้องใช้ร่วมกัน ห้องที่เชื่อมกันจะทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานออกแบบได้ตามการใช้งานเลยนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยรปภ 24 ชั่วโมง ระบบ Easy Pass เข้าออก มีกล้องวงจรปิด CCTV ส่วนกลางมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น ลู่จ็อกกิ้งให้มาเดินเล่นทำกิจกรรมร่วมกัน ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok Khonkaen NaYoo หาที่อยู่ คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่